สอนทั่วไปด้วยใจเมตตา ครูระนาดครูคล้องครูกองรำมนาดีดสีปีชวามีค่าเท่ากัน ครูเอกครูทุมแก่หนุ่มที่สำคัญตะโพนทัพเทวันสารพันนานา ทั้งครูผู้รู้ครูมโนราครูหมอครูยาครูคาถาเวทมนต์ ครูสวดอุปัชฌาย์ครูมาเบื้องบนครูผีครูคนครูต้นแนะนำครูมนุษย์ครูยักษ์ครูพักรักจำครูแนะครูนำทั้งสามโลกา ครูบนสวรรค์ทุกชั้นเทวดาในมนุษย์สุขนาขอมาเป็นประธาน ทั้งบรมครูทั้งใต้ล่าและป่าหิมพานต์ครูทั้งจากเจ้ากรุงบาดาลป้องกันจันไรพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าถวายผิดบ้างพลังไปขออภัยทั่วกัน ว่ายะมหังครัวจาริยังสรนังคโตอิมินาสการเรนตังครัวจาริยังอภิปูชยามิ ทุติยัมปิยะมหังพระบรมครูครัวจาริยังสรนังคโต อิมินาสการเรนตังครัวจาริยังอภิปูชยามิ ตติยัมปิยมหังครัวจาริยังสรนังคโตอิมินาสการเรนตังครัวจาริยังอภิปูชยามิ
โอ้แดดโดนแดดงอหมดแล้ว
อิมังโสปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังอุทกังวรังอิทังอุชุปะกรณังปฏิคันหันตุ สาธุกังเตปิยังพรหมานังอินทริยังเทวตนังมุนิวระวัจนังครัวจาริยังอนุรักขันตุ อโรคเยนะสุเขนะจะ
ถ่ายวิดีโอ
ณบัดนี้ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ไกลไหม ไปยังไหน ไกลไหม
ท่านอาจารย์เนนแอร์จอมขมังเวทได้สบประมาทพลาดพลั้งต่อครูบาอาจารย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี ต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อบิดามารดาและคุณครูบาอาจารย์ต่อปวงเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย ต่อบรมครูพ่อแก่ทั้ง108พระองค์ ผู้ทรงปกปักรักษาในกายสังขารของมนุษย์ทั้งหลายของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอได้ทรงโปรดอโหสิกรรมนั้นๆ บัดนี้ขอบรมครูเสด็จรับเครื่องสักการะบรรณาการพลีสังเวยด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ